อร่อย ดี สวัสดีค่ะทุกคนกวางเองนะคะ จะบอกว่าตอนนี้คือเป็นเวลา 3 ทุ่มแล้ว ตอนนี้คือหิวมากแล้ว มันเกิดจากความเหงาของเรานะคะ ที่ไม่อยากนั่งกินข้าวคนเดียว
เกิดจากความเหงาที่ทำให้รู้ว่ารักเธอเท่าไร
ก็เลยจะอัดคลิปไปด้วยกินไปด้วยเหมือนคุยทิปเหมือนมีเพื่อนคุยประมาณนั้น ซึ่งกวางอ่ะซื้อของตุนไว้ในตู้เย็นตั้งแต่เช้าแล้วแต่ว่ายังไม่ได้กินสักทีเพราะว่าทำนั่นทำนี่แล้วก็วันนี้พักก็คือนอน <laughs> นอนทั้งวันก็เลยไม่ได้กินข้าวเลยนะคะ ตอนนี้3 ทุ่มแล้วก็เลยจะมานั่งกินข้าวกับทุกคนเย้ไปเอาของกันดีกว่า นี่นะคะที่ของที่เราซื้อมาคือตอนนั้นสั่งอ่ะ แป๊บนึงเดี๋ยวเราเข้าไปนั่งคุยกันดีกว่า คือจะบอกว่าตอนนั้นตอนที่สั่งอ่ะก็คือแบบหิวมากไง ก็เลยแบบสั่งเยอะลืมกิน ก็เลยเอาไว้ในตู้เย็นแล้วก็ตอนนี้ก็คือดึกมากแล้วก็หิวแบบหิวมาก คือถ้าไม่กินก็คือเหมือนนอนไม่หลับแน่นอน ก็เลยมานั่งกินกันดีกว่า เพราะว่าวันนี้คือแบบ เมนูมันพิเศษมากทุกคน เพราะว่ากวางอ่ะถ่ายแบบเมนูอาหารไปเรื่อยๆในแอปสั่งอาหาร ใช่ ก็แบบถ่ายไปหลายแอปแล้วคือกวางอยากกินพวกซาชิมิอย่างอันเนี้ยแซลมอนดองนะคะ มีข้าว มีสาหร่าย มีน้ำจิ้มนะคะ มาให้น้ำจิ้มซีฟู้ด แล้วก็อันนี้เป็นแซลมอนดองนะคะ อยากกินมาก อยากกินมาหลายวันแล้ว เห็นปะแพ็คมาอย่างดีนะคะ แล้วคือ เฮ้ยเปื้อน ถ่ายไปถ่ายมาใช่ไหม แล้วก็เห็นร้านพวกที่แบบว่าจะเป็นร้านแบบซูชิมันจะเยอะมาก แล้วคือไปเจออันนี้ อะไรล่ะ คือไอเย็นมันเกาะหมดแล้ว มันคือหอยปีกนกอะทุกคนเห็นปะ สีมันน่ากลัวมากที่สั่งมาเพราะว่าสีมันน่ากลัวนี่แหละทุกคน มาจะแกะให้ดู เห็นปะ สีมันน่ากลัวมากเลยอะ สีแดงแล้วแบบ สีมันเหมือนลิ้นเลยอะ <laughs> คือมันน่ากลัวทุกคน อยากลองว่ามันจะรสชาติเป็นยังไงก็ไม่เคยกินเลยนะทุกคน มันแปลกมาก แล้วคือจริงๆมันมีแบบซูชิด้วยนะ แต่ก็แบบไหนๆจะลองแล้วก็อยากลองแบบนี้ไปเลยอะไรอย่างงี้ เราต้องถ่ายมุมยังไงอะแป๊บนึงนะ มาแล้วค่ะทุกคน เราไปจัดเตรียมกล้องเรียบร้อยแล้วนะคะ คือก็ไม่รู้ว่ามุมกล้องในการถ่ายการนั่งกินอย่างเงี้ยมันต้องเป็นมุมประมาณไหน ก็เป็นมุมนี้ไปก่อนนะคะ เผื่อในอนาคตอาจจะมีอีก ก็ไม่แน่ กวางขอปิดไว้ก่อนนะทุกคน กวางว่ากลิ่นมันแปลกๆ หรือว่ากลิ่นอันนี้ ไม่รู้อะเดี๋ยวกวางขอจัดเตรียมสถานที่ก่อนนะคะ ตอนนี้ในห้องมีแต่กลิ่นแบบ กลิ่นน่าจะเป็นกลิ่นอันเนี้ยแรงมาก เราต้องให้กล้องแบบทุกอย่างปะแล้วตอนนี้เราแบบทำอะไรอยู่อะไรเงี้ย ได้หมดโฟกัสอ่ะ สุดความสามารถเดี๋ยวค่อยเอากล้องมาละกัน เหมือนแบบว่า ASMR อะไรอย่างงี้ปะ พอกวางทำแล้วมันเหมือนเด็กโชว์ของกินอะ เวลาที่กวางดูอะเขาจะชอบแบบเปิดน้ำแล้วก็เทใส่แก้ว พอได้ปะ ไม่ได้ดูแล้วเพลินแบบว่าเอ้ยเพลินจังไม่เลยนะดูแล้วสยอง ทำอะไรของมึงอะไรเงี้ย คุณทำอะไรของคุณคะเนี่ย แล้วก็กล่องสุดท้ายนะคะอันนี้เปิดไปแล้วแหละ แต่ก็เปิดอีกรอบ มันสยองมากอะทุกคนแบบ มันไม่น่ากินเลยอะอุ้ย มันยังกินได้อยู่ไหมอะมันแบบมีความแบบ ทุกคนคือกวางสั่งมาเมื่อตอนเที่ยงนะแต่นี่มันก็แค่3 ทุ่มเองอะแต่แบบมันมีความฟองๆน้องมอนชิ้นใหญ่มากทุกคน Oh my god กินได้แหละ มันวันเดียวเองกวางไม่ได้ไว้ข้ามวันข้ามคืนซะหน่อย เริ่มกลัวกับอาหารมื้อนี้ยังไงก็ไม่รู้อ่ะ อันนี้กวางซื้อมาตอนบ่ายอันนี้ซื้อมาตอนเที่ยงมันก็ไม่ได้นานขนาดนั้นไหมอะหรือจริงๆแล้วมันนาน จริงๆแล้วมันควรสั่งมาแล้วกินเลย คือมันหิวแต่มันก็กลัวยังไงก็ไม่รู้ เป็นอะไรเนี่ย กินน้ำก่อนกินน้ำก่อน มันน่ากินนะทุกคนแต่แบบกวางจิตตกเองเพราะมันเป็นของสดด้วยแหละ ป้อนอาม อร่อย ยังกินได้ทุกคน <laughs> มันไม่เค็มเกินไป น้ำจิ้มคือแบบดีมาก ซีฟู้ดแบบจัดจ้านมาก เนื้อคือนิ่มมาก เผ็ด <laughs> แซลมอนดี อยากเอากล้องแบบมาแพนให้ดูก่อน ขณะที่กินไปแล้ว2ชิ้น แล้วก็นึกอยากจะถ่ายก็ถ่าย มากินต่อดีกว่า นี่ยองจะลองกินกับสาหร่ายด้วย ข้าวด้วย เพราะว่ามีข้าว ดีมาก อร่อย เพราะกินกับสาหร่ายกินกับข้าวมันทำให้น้ำจิ้มซีฟู้ดอะมันเผ็ดน้อยลงแล้วมันแบบดี กวางจะบอกว่าเมื่อก่อนอะกวางเป็นคนไม่ชอบกินแซลมอนเลยอะเหมือนเคยกินที่เป็นซูชิตามตลาดทั่วไปอะเคยกินแค่นั้นนะทุกคน มันก็เฉยๆนี่หว่า มันก็จืดๆไม่เห็นมีอะไรเลยอะไรเงี้ย คือเหมือนแบบเพื่อนกวางพาแบบไปเปิดโลกการกินแซลมอนที่มันเป็นแบบแซลมอนแบบที่มันมีเกรดที่มันดีขึ้นมาหน่อยแล้วมันแบบหืมทำไมมันอร่อยอย่างเงี้ย มันหวานๆแล้วมันก็นิ่มๆ มันแบบมันแปลกดี มันก็อร่อยไปอีกแบบทุกคน หลังจากนั้นก็คือติดแซลมอนมาเลยอะกินบ่อยมากช่วงเนี้ย แล้วก็เหมือนเหงาเนาะ นั่งคุยคนเดียวเป็นตูเป็นตะได้ด้วย ใครอยากแบบว่ามาสมัครเป็นเพื่อนร่วมทานข้าวกวางก็เชิญนะคะ ติดต่อได้มาที่เบอร์ <laughs> อยากเล่น <laughs> เผ็ดอะ อืมแล้วอะ บางคนกินอะไรก็เลอะเทอะ เป็นเหมือนกันไหม อุยทิพย์เก่งมาก <laughs> ทุกคนกวางเหลือบไปมองอันเนี้ยหลายรอบมากแต่กวางก็ <laughs> ไม่กล้า ดูดิ มีใครชอบกินไหมคอมเมนต์บอกกวางมาได้นะ แต่กวางก็ยังไม่เคยกินนะ เขาเป็นหอยนะทุกคน นี่ ดูสีดิ ขอเวลาทำใจ <laughs> อยากลองกินจริงๆทุกคนกวางอยากลองกินจริงๆ เพราะแบบเห็นสีปะแบบมันน่ากลัว ก็เลยแบบถ้ามันคนเขากินได้แสดงว่ามันต้องอร่อย ใช่ไหม จิ้มโชยุ นี่นะ ขอจิ้มวาซาบิด้วยได้ไหมกลัวแบบว่ามันจะมีอะไรสักอย่างหรือเปล่า นิดนึงนะ จิ้มจิ้มจิ้มนิดนึง นะ เออน้ำตาจะไหลมันแปลกๆอ่ะเดี๋ยวขออีกรอบตอนเคี้ยวอ่ะเหมือนกินเห็ดหอมอ่ะอารมณ์แบบเคี้ยวเห็ดหอมที่มันจะแบบหนึบๆเหนียวๆอ่ะมันแบบนั้นอ่ะมันก็แปลกๆอ่ะทำไมดีอ่ะมันมีกลิ่นอ่ะแปลกๆอ่ะ เสียดายอ่ะขออีกรอบเพื่อความชัวร์ว่าแบบเราจะไม่สามารถกินได้จริงๆหรอ อะนะ ซึมไปเลย มันมีกลิ่นแบบว่า น่าจะเป็นกลิ่นคาวของน้องเขาหรือเปล่าแต่ก็แบบมันแปลกๆอ่ะมันกินไม่ได้อ่ะคืออาจจะมีคนชอบกินนะเพราะไม่งั้นมันก็คงไม่ทำมาเป็นอาหารได้ใช่ไหมแต่ทำไมแบบ กลิ่นกับรสชาติมันแปลกใหม่มากกวางก็ไม่เคยกินอันนี้ด้วยแหละแล้วกวางไม่ชอบอ่ะที่มันแบบหนึบๆเหมือนเคี้ยวยังไงก็ไม่สามารถกลืนได้อ่ะอารมณ์แบบนั้นอ่ะหรือแบบกวางเคี้ยวมันไม่ขาดอ่ะเออมันหยุ่ยๆอ่ะ เอ้ยเรามากินแซลมอนต่อดีกว่าทุกคนกวางแบบไม่ชอบกินอะไรยากมากเลยนะเนี่ยไม่ทุกคนมันอาจจะอร่อยสำหรับบางคนบางที่หรือบางช่วงเวลามันอาจจะอร่อยขึ้นมาก็ได้อย่างที่กวางแบบเมื่อก่อนกวางไม่ชอบกินแซลมอนใช่ไหมแต่พอได้กินของที่มันแบบคุณภาพที่มันดีอ่ะมันก็อร่อยขึ้นมาเลยทุกคนบางที่เขาทำดีอ่ะมันก็อร่อยขึ้นมาเลยนะทั้งที่แบบราคาก็แบบไม่ได้แพงอย่างเงี้ยมันน่าจะแบบมีหลายปัจจัยแต่เนี้ยแบบกลิ่นมันติดอยู่ในปากเลยอ่ะ กลิ่นมันคาวๆอ่ะไม่รู้สิพักไปก่อนแล้วกัน <laughs> เรากินแซลมอนกันต่อดีกว่า สงสารน้องอ่ะ โชว์ทุกครั้งที่กินนะคะ อ่ะไม่โฟกัสช่างเถอะ ดีมาก ข้าวก็อร่อย จริงๆอ่ะกวางแบบไม่กล้าแบบมานั่งกินหรือว่าถ่ายตอนกินนานๆเพราะว่ากวางจัดฟันนะทุกคนใช่ป่ะพอจัดฟันอ่ะแล้วแบบบางทีเราใส่เชนอ่ะคือเวลาเรากินเสร็จอ่ะเราจะรู้สึกว่ามันจะมีเศษอาหารติดเยอะมากแล้วคือกวางเป็นคนจัดฟันมาตั้งนานแล้วใช่ไหมมันจะติดนิสัยแบบในการที่จะเอาลิ้นแบบ ดุนๆอ่ะอย่างเงี้ยเวลากินเสร็จอ่ะทุกครั้งอ่ะก็ติดนิสัยอย่างนี้ตลอดเลยเพราะว่าอาหารมันติดใช่ไหมเราจะให้กวางแบบกินน้ำบ่อยๆก็อิ่มน้ำแทนอะไรเงี้ยติดนิสัยทุกคนถ้าสมมติในคลิปกวางเผลอทำไปกวางก็ขอโทษด้วยนะคะเพราะมันติดนิสัยจริงๆกวางเลยไม่ค่อยแบบชอบในการถ่ายคลิปมานั่งกินหรือว่าแบบว่าเวลาไปเที่ยวก็แบบไม่ค่อยอยากจะกินให้ดูนานๆอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าติดนิสัยจริงๆใครที่จัดก็อาจจะเข้าใจกวางนะทุกคนกวางมี สิ่งแนะนำสำหรับคนเหงาที่แบบว่าเวลานั่งกินข้าวคนเดียวแล้วมันแบบเปื่อยๆเหงาๆแบบกวางนะคะ ก็มีรายการมาแนะนำเป็นรายการที่กวางแบบว่านั่งดูตลอดเวลากินข้าว ไม่ใช่ตลอดบ่อย บ่อยมาก เพราะว่าเหนื่อยก็จะกินข้าวคนเดียวอยู่แล้วใช่ไหม แล้วก็ทำไมพูดแล้วมันดูเศร้าจังอะ แล้วก็เนี่ยนี่จะเป็นแบบรายการที่กวางแบบเปิดดูส่วนใหญ่ก็จะมีเธอเที่ยวไทยนะคะเนี่ยแบบสนุกมากขำข้าวพุ่งเลยอะดูตอนกินข้าวก็คือแบบกินเพลินมากอ้าวหมดแล้วหรออะไรเงี้ยสักพักก็คือบางทีก็สำลักข้าวบ้างก็มีนะเพราะแบบเขาสนุกจริงๆบางครั้งก็จะดูพี่เอกนะคะแบบดูเกมอะไรเงี้ยสนุกดีผ่อนคลายดีนะคะพี่เขาตลกด้วยแหละ จะมีอีกรายการนึงคือ The Return of Superman นะคะเป็นของเกาหลีสนุกมากคือกวางชอบแบบการเลี้ยงดูลูกของเขามากอะทุกคนคือเขาเลี้ยงดูลูกได้แบบใส่ใจมากกวางจะบอกว่ากวางร้องไห้กับรายการนี้บ่อยมากทั้งแบบทั้งร้องไห้ทั้งมีความสุขคือในรายการอะเขาเป็นการถ่ายลูกของคนที่แบบเป็นดารานักร้องพิธีกรอะไรเงี้ยคือเขาจะมีหลากหลายอาชีพใช่ไหมมีนักฟุตบอลด้วยแล้วก็พอเขาถ่ายมาทุกบ้านที่กวางเห็นน่ะคือเขาดูแลใส่ใจแบบการเลี้ยงลูกดีมากเขาก็สอนดีมากคือเป็นรายการที่สอนแบบในเรื่องของการใช้ชีวิตการเลี้ยง mindset ในการแบบจะมีครอบครัวอะไรเงี้ยดีมากทุกคนใครที่มีครอบครัวมีลูกไปดูรายการนี้แล้วคือแบบได้แนวทางในการเลี้ยงดูลูกอ่ะดีมากเลยอะทุกคนจริงกวางแบบร้องไห้กับรายการนี้บ่อยมากเพราะว่าคนเกาหลีเขาแบบสอนในเรื่องของความรักคนในครอบครัวความรักกับพี่ต่อน้องอะไรเงี้ยดีมากมีกระเทียมมาให้ด้วยนะทุกคนแต่กวางไม่กินกระเทียมเพราะกวางไม่ชอบกระเทียมมากๆมันแบบ นั่นแหละ ดี ดีมาก ดูได้ถ้าเริ่มอิ่มแล้วจะเป็นคนที่เริ่มดันของกินออกข้างนอก ถ้าสมมติใครที่อยากกินนะคะกวางจะบอกชื่อร้านเพื่อแบบมีคนคอมเมนต์เข้ามาถามนะคะว่าซื้อร้านไหนมาดีมากทุกคนอ๋อเพิ่งเคยสั่งมาลองกินครั้งแรกเหมือนกันอันนี้นะเซตแซลมอนนี่นะชื่อร้านว่ายำโคตรแซ่บนะคะไปลอง หาสั่งกันได้แล้วก็ ร้านนี้นะคะคือร้านตุ้มซูชินะคะอันนี้คือกวางอ่ะเคยสั่งแบบซูชิเขากินบ่อยมากซูชิเขาดีมากทุกคนอร่อยแล้วคือคำชิ้นแบบเนื้อซูชิอ่ะเยอะมากแบบไม่ใช่ข้าวเยอะนะหมายถึงว่าเนื้อที่เขาโปะอยู่บนข้าวอ่ะเยอะมากแล้วก็อร่อยมากคือของสดของดีมากนะคะคือร้านนี้ซูชิอร่อยแนะนำแต่ว่าน้องอันนี้กวางคิดว่าอาจจะต้องแบบว่าทำเป็นซูชิอาจจะกินแล้วอร่อยอะไรเงี้ยหรืออาจจะกินแบบอื่นมันแปลกๆสำหรับกวางอ่ะ นั่นแหละ ก็ คือกวางก็โอเค เริ่มอิ่มแล้วนะคะ กวางก็จะขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะทุกคน ก็ครั้งหน้านะคะ ถ้าแบบชอบให้กวางมานั่งคุยทิปคนเดียวแบบนี้อีกในการนั่งกินนะคะ ก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้ว่าเอ้ยเนี่ยตอนเวลาที่นั่งกินข้าวอย่างเงี้ยชอบดูอะไร หรือว่าเวลาที่เรานั่งกินข้าวคนเดียวเราชอบทำอะไรไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยสำหรับกวางก็แบบกวางก็บอกไปแล้วแหละว่ากวางแบบมีอะไรที่น่าดูบ้าง ไปแล้วนะคะทุกคนบ๊ายบายพบกันใหม่คลิปหน้านะคะยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กวางด้วยนะคะ ติดตามกวางครบทุกช่องทางด้วยนะ ไปแล้วนะคะทุกคนบ๊ายบาย ก่อนจบคลิป <coughs> แป๊บนึงขอบคุณที่อยู่เป็นเพื่อนนั่งกินข้าวด้วยกันนะคะ